เอฟ ซี เรามาเยี่ยมสวนพี่เนี้ยนะ ดอกดีโอ้ยตั้งแต่ต้นแรกเนี่ย เราก็เห็นแล้ว นี่ ออกแต่โคนเหมือนกันนะพี่เนี้ยนะ
ครับ
โคนเลยอ่ะเนี่ย กล้องมาช้อนเนี่ยจะเห็น เอ๊ะ มันใหญ่กว่าวันก่อนที่เรามา
เหลื่อมๆครับมันขยับ
น่าจะอัดน้ำไปด้วย
ครับ
เนี่ยเนี่ย มันจะเลยเหยียดตีนหนูแล้วนะ บางปุ้มมันเลยมาแล้วนะ
ครับ
โอ้โห ทุกกิ่งเลยนะ
ตอนนี้สองสามวันมันก็ผิดหูผิดตาครับ
พี่ทูพิตา นี่ตอนตอนนี้พี่เนี้ยให้น้ำยังไง
ให้หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง วันเว้น
วันเว้นวัน
วันเว้นวัน เป็นดินอะไรอะพี่ของเราอะ
อันนี้เป็นดินลูกรัง
ลูกลังแท้เลย
ครับ
ไม่ได้เอาหน้ามาใส่
เปล่า อันนี้เป็นลูกรังเอ้ยแต่อันนู้นอ่ะอันนู้นผมก็เอาเอาหน้าดินมา
อ๋อ
มาโกยมาใส่อ่ะ
อ๋อแต่พื้นมันเป็นดินลูกรังก่อนก็คือเป็นเป็นดินดินเขานั่นแหละ
ใช่ ดินขาวนี่แหละแล้วโกยดินมารวมกอง
อ๋อ คือไซส์เนี้ยอายุกี่ปีนะพี่เนี่ย
แปดปี แปดปี
แปดปีพี่เนี้ยเนี่ยให้น้ำชั่วโมงเลยเหรอ
ให้ชั่วโมงนึงเลยครับ
เป็นหัวอะไรอะพี่ กี่ร้อย
อันนี้ผมผมไม่รู้เหมือนกันเรื่องหัว <laughs> เรื่องเรื่องปริมาณน้ำ
สี่ร้อยลิตรหรือ
น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยฮะ
ประมาณสี่ร้อยลิตรต่อชั่วโมงเนาะ
ครับ
สองหัวเหรอ
สองหัว
สองหัวนะ เอฟ ซี
สองหัว
ให้หนึ่งชั่วโมงวันเว้นวัน
ครับ
ช่วงนี้เราให้น้ำช่วงไหนเช้าหรือเช้ามืดหรือ
อืมผมไม่ได้กะเกณฑ์แต่ก็เริ่มแต่เช้าเอาจนเสร็จ
เอาจนเราทัน
อ่ะครับ
เพราะต้องวนให้หลายสวนเหรอพี่นี่
ครับ
อ๋อ คือไม่ได้มีว่าต้องตื่นมาแต่เช้ามืดมาไล่น้ำค้างมาอะไรไม่มี
เปล่าครับธรรมดาเลยครับ
เอาปกติเลยธรรมดา แล้วโซนนี้มี sunburn ไหม
เอ่อไม่ค่อยมี
โซนนี้ยังไม่ค่อยมีเหรอ
ครับ
เหรอ
แต่ถ้าพื้นที่ทั้งหมดนี้ก็เริ่มมีกันแต่พอแปลงนี้มันก็ยังดีหน่อย
ใช่ก็ไม่เห็นแปลงพี่ก็เลยถามทำไมทำไมไม่มี sunburn อะเขา อ๋อสงสัยปีนี้ได้ของดี <laughs> เอา เอฟ ซี เราไปดูต้นอื่นหน่อยโอ้โหแต่ต้นนี้เยอะมากเลย
แต่จริงเพราะว่ามาร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เพราะว่าขนาดต้นที่ว่าใบเสียหายนะปีก่อนนะ ข้างเอ้ย พี่นี้ดูต้นนี้หน่อยทำไมข้างบนมันเป็น
ปีนี้แหละปีนี้แหละ
มันเป็นไซส์ไหนเนี่ย
ดอกมันก็ยังเจริญได้อยู่
โอ้ย
ดอกยังเจริญอยู่
กล้องต้องทะลุเข้าไปข้างบนเนี่ย คือต้นนี้มันใบมีปัญหา
ครับ
ที่เรามาแล้วพี่ก็ฉีดอะไรเยอะไปใช่ไหมช่วงนั้นอะ
มัน
ที่ว่าซ้อมบินโดรนอะ
อ๋อใช่
แล้วใบมันจะบิดบิดไปหน่อยเข้มข้น
ครับ ครับ แล้วก็พอมาตอนหลังมันเป็นแผลที่ต้นอ่ะ
โห อืมอืม
มามาเข้าทีหลังนี่แหละก่อนออกดอกเนี่ย
เหรอ อ๋อก็คือช่วงหลังฝนเนี่ยเราเราเห็นน้ำเยิ้มอยู่เนาะ
ครับ
อืม
ที่แรกคิดว่ามันมันโศกไง
มันโศกเหลือเกิน
แค่ไหนไม่ใช่ <laughs> หมอดเข้า
หมอดค่ะอ๋อ โอ้โหนี่ฟื้นหมดแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยจากที่ใบเป็นก้านธูปก้านอะไรเนี่ยมองเห็นไหม
ไม่ต้องใช้ลม
สังเกตสองต้นนี้ใบจะสีต่างกันนะต้นมันจะมีปัญหาหน่อยนะ
แต่ดอกดอกอันนั้นมันก็ยังเจริญอยู่นะ
แต่ดอกแต่ดอกได้อยู่
ครับ
เพราะเรามีการฉีดบำรุงอะไรไป เราเดินไปหน้าๆหน่อยดีกว่าพี่เนี้ยเรา เหมือนตรงนี้มันจะชันๆนิดนึงเนาะ
อืมมันเป็นถนน
เนี่ย
เอาดินมาเติม
อ๋อเพราะว่าฝั่งหน้าๆมันไม่ค่อยชันเท่าไหร่
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้เราจะ หัวลูดหัวทิ่มมันลงไป <laughs> เดี๋ยวเราจะไปเดินข้างล่างดีกว่า เดินไล่ลงไป
ได้อยู่
ได้ไหมพี่
ได้ครับ
เอฟ ซี เราลงข้างล่างดีกว่า ช่างภาพเราลงได้ไหม
จับอะไรดี <laughs> รับอะไร
โอเค อ่า แปลงแปลงนี้เราประมาณกี่ต้นนะพี่
อันนี้ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยก็คือจากติดถนนเนี่ยขึ้นไปบนเขานู่นเลยนะ
ครับ
ห้าร้อยต้นอายุแปดปี ระยะที่ปลูกนี่เราปลูกยังไงพี่ นับยังไงดี
สิบเมตรคูณสิบเมตร
สิบคูณสิบเลยเหรอ
ครับสิบคูณสิบ
มันมันชนหมดแล้วนะ
ครับแปดปี เริ่มเริ่มอยากชนแล้วครับ
ทีนี้ใครปลูกระยะชิดนี่ให้ดูพี่เนี้ยเป็นตัวอย่าง นี่สิบคูณสิบแปดปีชนแล้ว แล้วต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่อะเนี่ย
ครับ
บางคนต้องสิบกว่าปีนะ
อ่าฮะ
จะได้ทรงพี่เนี้ยเนี่ย โอ้แต่นี่ก็คือออก สมบูรณ์มากออกดอกตั้งแต่โคนกิ่ง โหเงยไปเหมือนเหมือนอะไรนะพี่เนี้ย ตีนหนูเหรอห้อยอยู่ตาม <laughs>
อ๋อ
โอ้ยทีนี้มันเยอะไปหรือเปล่า
อ่า ขนาดจะเยอะนะผมว่า แต่เยอะเยอะดีแล้วครับดีกว่าไม่ออก
กล้อง กล้องเราแหงนไม่ทันแล้วกล้องมายืนตรงนี้แล้วก็แหงนขึ้นไปข้างบนให้ดูหน่อยให้เอฟ
ครับ
ซี ดูหน่อยข้างบนอะเกิดอะไรขึ้น
ให้เยอะไว้ก่อนดีแล้วครับ
เหรอ โอ้โห เยอะมาก เนี่ยกิ่งล่างเนี่ย ปกติเขาบอกว่ากิ่งล่างไม่ค่อยออกเหรอพี่เนี้ย มันใช่หรือเปล่า นี่กิ่งล่างนะเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่โคนนี่เลย อ่ะเดี๋ยวหลบกล้องเขาหน่อย เนี่ย อืม ผมว่ากิ่งนี้ได้เยอะนะ
ครับ
เยอะไหม
เยอะอยู่
ไม่เยอะเกินเหตุนะกิ่งล่างพี่เนี้ย
เยอะ
โอ้โหมามองข้างนี้เยอะมากเลย โอ้โห เขาบอกว่าบางคนนะยังออกไม่เต็มเลยนะพี่เนี้ย
แต่แต่ถ้ารุ่นธรรมชาติยังตามหลังกว่านี้หน่อย
ใช่ไหม
ครับ
กล้องไปไม่กลับแล้วกล้อง <laughs> มีทุกกิ่งนะนี่ทุกกิ่งนะเหมือนกันเลย ไล่ดูเนี่ย ทุกกิ่งเลยยันยันโคนอ่ะ ข้างหน้าผมขับรถเข้ามาเหมือนมันจะใหญ่กว่า กว่างี้นะ
ครับ
ข้างหน้าต้นข้างหน้า ปีก่อนๆเป็นยังไงพี่เนี้ย
แต่แต่แต่ปีที่แล้วมันไม่ดก แต่ปีนี้เลยมาง่ายหน่อย
อ๋อ ปีนี้มาง่ายนะ
แต่แต่ทั้งแปลงทั้งแปลงก็ถือว่าดี
อ่าดี
มาเต็มร้อยตอนนี้
ในในภาพรวมคือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ
ห้าร้อยต้นเราไม่มีแหว่งเลยนะ
ครับ
อืม ปีนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่ สูตรที่เราดูแลไป
ปีนี้ที่ เริ่มจากดิน
อืม
พอเริ่มจากดิน
อ๋อตั้งแต่ว่าใช้แนวทางเราปรับปรุงดินไป
ครับ
โปรโปรแคลใช่ไหม
โปรแคล
โปรแคลโปรแคป
โปรแคป
คู่นี้จัดบรรเลงเข้าไป
ครับ
ปุ๋ยได้ใช้ต้นนี้ไหม
ใช้
สิงห์ใหญ่
สิงห์ใหญ่
สิงห์ใหญ่เข้าตั้งแต่ทำใบเลยเหรอ
ตั้งแต่ทำใบ
อ๋อ ทำใบมาแล้วแล้วช่วงทำดอกเนี่ย
เอ๊ะใส่ยัง
จะ
<laughs> ยังยัง
สิบสองหกสองได้ไปยังกระสอบฟ้า
ใส่ใส่ไปแล้วแต่ใส่ก่อนหน้านี้
อ๋อก็คือใส่ก่อนออกดอก
ใส่ก่อนออกดอก
ใส่ช่วงสะสมอาหาร
ใช่
อืม
แต่ตอนไม่ดอกยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ใส่
ครับ
แล้วทางใบเนี่ยนอกจากไอไนโตรแพนแล้วเรามีอะไรเสริมไปไหม
มีผึ้งเทอร์โบ
พึ่งเทอร์โบ
ผึ้งเทอร์โบ
อ๋อก็คือมาเสริมช่วง
ในช่วงหลังเนี่ย
ช่วงหลังๆจะออกดอก
ครับ
อืมเห็นว่าบางครั้งหมดของพี่ก็เอาของเก่ามาเสริม
เฮ้ยแต่ผึ้งเทอร์โบผมใช้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะ
ใช้ตั้งแต่รอบทำใบถูกไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
เราทำใบสุดท้าย เราทำใบสุดท้ายแล้วก็มาเปิดกิ่งเป็นหนึ่งรอบหนึ่ง แล้วแล้วเมื่อสองสามวันเนี่ยอีกรอบหนึ่ง
คือสามรอบ
ผึ้งเทอร์โบ ครับ
เป็นไปได้เพราะว่าคนที่ใช้ผึ้งทำใบด้วยอ่ะผมสังเกตว่าเขาจะได้ดอกเต็มกิ่งเลย
สามรอบ อือฮึ
เพราะมันฉีดตั้งแต่แบบทั้งทั้งต้นเนาะ มันโดนหมดเลยอ่ะ มันจะได้เยอะกว่าคนที่มาเปิดแค่ท้องกิ่ง
อืมครับ
เนี่ยคือใช้ผึ้งทำใบไปด้วย โอ้แสดงว่าก็ใช้ของไม่เยอะเนาะ
ครับ
ปีนี้ใช้ของน้อย
ใช่
เหรอ
ใช้ง่าย ใช้ง่าย
ใช้ง่ายใช้ปุ๊บไปเลย
อ่าฮะ
บอกไปเอาดอกมาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะ
มันเอามาให้เลยนะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ใบในฝันมายังพี่เนี่ย
ไอซี ไม่ได้ฝันมาแล้ว ครับ
อันนี้ดอกในฝันยังพี่
โอ้ในฝันเลย <laughs> เยอะมาก
ดอกในฝันแล้วที่สำคัญคือปีนี้ทำง่ายกว่า
ครับ
ใช้ของน้อยมาก
ใช้ใช้ของน้อยน้อยน้อยตัว
น้อยตัวน้อยน้อยน้อยอะไรน้อยชิ้นนะ
น้อยตัว น้อยชิ้นนะ
เรียกยากอ่ะเรียกนะ
อะไรอย่างนั้นแหละน้อยชิ้น
เออน้อยใช้ของไม่กี่ตัวเอาง่าย
ครับ
แล้วมันได้แบบนี้เลยอืม ทีนี้คือเป็นแบบเนี้ยทุกต้นเลย
ทุกต้นเลย
เนี่ย
ตอนนี้มันดินอ่ะ วันนั้นมีคนมาวัดให้ได้หก
เออ พี เอช หกก็เหรอ
หกจุดสองอ่ะ
โอ้ยแต่ก่อนมานี่ได้ห้าก็เก่งแล้วนะ
ได้ห้าเก่ง <laughs> ห้าก็ต่ำกว่าห้า
ต่ำกว่าห้าของพี่เนี่ยไอ้ยิ่งแปลงนู้นยิ่งไปใหญ่เลย
ครับ อันนั้นสี่
ไอ้นั่นแปลงเล็กอ่ะสี่แต่ตอนนี้แปลงเล็กเห็นมีแต่คนแบบ หมั่นไส้เหลือเกิน
อืม
คนที่มัน
อันนั้นนะ
มันพุ่งเหลือเกินเนี่ย ใช่ไหม
มีมีแต่คนก็ถามทำยังไงทำยังไง
เดี๋ยววันหลังเราไปถ่ายแปลงเล็กให้ เอฟ ซี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ